ดูสองเต้านะคะ
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมไม่เดียวใครทำกันยากจริงเลย
เก็บผ้าเก็บอะไร ไปไหม แค่ช็อกโกแลตเต็มนั้นเลย ช็อกโกแลต
เอาจระเข้มา จระเข้มาย่า ที่พี่เพชรทำไปอ่ะจระเข้อยู่ไหนนั่นนั่นนั่นน่ะ อยู่ในร่องน่ะ เออนั่นแหละเอามาย่า
เขายังไม่เอาตุ๊กตาลงมาให้หรอ
มันเพื่อน
ตุ๊กตาเขาฝาก
อย่าทำกันให้น้องเล่นด้วยพี่บอย
น้องวิทย์จับอะไรมา จับโอ้ โอ้
เอ๊ะเอ๊ะ
ให้น้องนอน โอ้มาพี่มาพี่โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่เขากำลังเอาน้องนอนในอู่น่ะ ลุงวิทย์ ลุงวิทย์
จะทักจ่าลูกเป่าอะไรแล้ว
เอ๊ะให้ยายเอ๊ะเหรอลูกให้ยายเอ๊ะด้วยเหรอลูก อ๋อเอ๊ะเอาให้ยายเอ๊ะเอ๊ะหนูกล่อมสิลูกหนูกล่อมสิน้องเพชรกล่อมลูก
เอาเอา
เออ จะรอเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนอนนอนนอนนะนอน เอ๊ะมือไกวเปล
เอาไปให้ยายแตนนะ
แม่นี่จี เออ ขาขาเข้าขาเข้า ขาเข้าหน่อย โอเคโอเคจะมา จับจับเฉยๆก็ได้จับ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 เฉยๆ
มาเอากับลุงอีกคนนึงมาเอาพี่
อัน ย่าเขาไม่สบาย
เอาไปให้น้องเรียนนะครับ
ดูดูจับหน้าผากน้อง
ให้เรา
ไม่สบายไปหาหมอนะคะหนูต้องพาไปหาหมอนะลูกนะไปหาหมอวิทย์ไปหมอวิทย์
แต่มาลุงฉีดยาให้
หมอวิทย์ฉีดยาให้หน่อย
โอ้ยแต่ว่าเช็ดปากของมันเหนียนยากมากเลยตอนนี้
สุขสันต์วันเกิดน้องอาร์ตขอให้ปังปังครับขอบคุณค่ะ
โอ้อันนี้อะไรนี่
วันเกิดไม่ได้ไปใส่บาตรเลยน้องอาร์ตจะใส่ตอนไหนพรุ่งนี้เออใส่วันที่สิบสามนะคะ กับน้องเพชรด้วยน้องเพชรน้องพลอย จึ๊ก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 โอ้ เออ เอ้ย
โอ้ยมันดีเสียง
มาเร็ว มาเร็วพี่น้อง โอ้ย โอ้ย
โอ้
โอ้เม็ดแม่ โอ้ย
ไม่อยากไม่อยากไม่อยาก
ลูกโป่งแตกแล้วเนาะ
ยายแจกปะนะ ที่ว่ายายเป็นอย่างยายคือหลุดโป่งยายไม่ได้เป็นอย่าง
โอ้ย
ไอ้น้ำยาย
ลูกโป่งแตก
ยายแจก เป็นอย่าง
เรามากอดเอาย่าไปแล้ว
ยายแจกเป็นอย่าง
มากอดเอาย่าแต่เร็ว
ตามเคยตกใจ
ไปฟาดที่ต่อใหม่
เออ
ใครทำ
ใครทำ
มันดูวิทย์อย่างกูก็ตั้งอยู่ซื่อๆนะ
ลุงวิทย์พนะลุงวิทย์ทำพนะ โอ้ย ไข่ล่มมาเลย
ใครทำ ปอยทำ
คอยท
ทีหลังอย่าทำอีกนะ
ขอโทษยายแจนเร็ว
ไม่งั้นยายแต่จะเป็นลม
สองมือสองมือสองมือ ขอโทษนะยาย
ำจ้า เออมามา
เอามา
ไห่เลยไห่น้ำยาย
กินไหมให้กินไหม
มันก็ตื่นกันกัน
ถามยายจันยายจันให้หนูกินหม่ำไหม
ดูเพชร เขาไม่กล้า ยายกลัว ระวังหัวอยู่ข้างล่าง เออ เออ
ออกมาเขาสิเอาตามเอาหัวเนี่ย หุ่นล่าง